สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะคะเนาะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามาสรุปแนวทาง สูตรเม็ดเดียวนะคะของเมื่อวานนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่สูตรนะคะวิ่ง5วิ่ง8วิ่ง2นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ0 2 0นะคะมานะคะ20 02ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนล่าง42นะคะหลุดไปนะคะส่วนน้อยปกตินะคะ08มานะคะมาตัวชอบด้วยเห็นไหมคะปากกาสีเขียวติ๊กไว้นะคะสีเหลืองๆนะคะ ส่วน22นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ ส่วนน้อย VIP 81ก็หลุดไปนะคะมาตัววิ่ง8นะคะส่วนล่าง99ก็หลุดไปนะคะ สรุป มานอยพิเศษบนนอยปกติบนนะคะ2คู่นะคะกับตัววิ่ง2ตัวนะคะ เราไปมารับชมของวันนี้กันเลยจ้า เขียนปากกาธรรมดานะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะมารับชมของวันนี้ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางนะคะแนวทาง ฮานอย สูตร เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวจริงๆนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเลยนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ 1นะคะ วิ่ง9วิ่ง5วิ่ง0นะคะ เรามารูด1กันนะคะก็จะมี1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8แล้วก็19นะคะ แอดมินค่อยซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี10 14 15 19 แล้วก็ 12 นะคะ ตัวที่ชอบนะคะมี 5 คู่นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากปักต้นรักต้นตะไคร้ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ